นั่นไม่ใช่กชกรจากสถานีเมืองนาทีเหรอ ใช่หรือเปล่าฮะ
ในทีวีดูทางการมากแต่ในชีวิตจริงอะเซ็กซี่ขนาดนี้เชียวเหรอ
<laughs> นั่นสิ เฮ้ย พูดกับแกอยู่นะ ที่จะตอแหลอะไรนัก ฮะ ทุกคนมาดูนี่หน่อย อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแกเคยทำอะไรมาก่อน จะไปใส่ตำรวจอีกเหรอหืม
ไอ้พวกสถุนนี่
ดูเหมือนฉันจะประเมินเสน่ห์ของกชกรสูงไป ภาพนี้ไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลยหานอนบ่อนไส้ไม่เจอเธอช่วยระบายความโกรธให้กันอย่างดี หรือเธอคุกเข่าขอฉัน ฉันอาจพิจารณาปล่อยเธอไป
ขุนพล ที่นี่มีคนตบฉัน พวกเขาไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นผู้หญิงของคุณนะ
ถุยทุยลูกพี่ของเราชอบเธอเนี่ยนะ
ตอนนี้ล่ะ เชื่อหรือยัง
ลูกพี่
กล้าทำแบบนี้เลย
ไม่ได้หรือไง
ฉันเกลียดการถูกใช้เป็นเครื่องมือ ใช่ มันเป็นผู้หญิงของฉัน แต่ฉันเบื่อแล้ว พวกแกเอาไปสิ
หยุดลงมาเร็วเข้าเร็วเร็วหน่อยสิโธ่ มานี่เร็ว เร็วไปมานี่เร็วสิไป บอสครับเธอเป็นสายตำรวจไป
น่าเสียดายจัดการเธอ
ไป มานี่ มานี่เฮ้ยไป อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่กฎชกรคะ ที่นี่รักษาความปลอดภัยเข้มงวดเกินไป ทายาทตระกูลสั่งสมคนนั้นคงไม่ได้สัมภาษณ์แล้วล่ะ นี่สีหน้าพี่ทำไมดูแย่จังเลยล่ะ
ไม่เป็นไร แค่นึกถึงเคสคดีเก่าก่อนหน้านี้ขึ้นมานะ แค่ฝันร้ายเท่านั้นล่ะยังดี ที่ตัวการใหญ่ตายหมดแล้วไปถึง
กลับมาแล้วเหรอ
จิรายุตายแล้ว ต่อไป แกคือผู้สืบทอดเพียงคนเดียวของฉัน ดูแลตระกูลสั่งสมแทนฉันให้ดี
ครับ ดูให้ดีๆนะตาแก่ว่าฉันจะดูแลตระกูลสั่งสมยังไง
กล้องสามตัวพร้อมแล้ว ไฟพร้อมแล้วกฎชกร
ประจำที่แล้วค่ะ
ข่าวภาคค่ำนับถอยหลังสองนาที
กชกร สถานีให้แพรวาเป็นคู่หูเธอทำไมเธอถึงปฏิเสธแล้ว
รายการฉันออกอากาศคนเดียวมาตลอด และฉันไม่เป็นบันไดคนอื่นด้วย
จะจะมากไปแล้ว
เตรียมออกอากาศ
เธออยากให้การถ่ายทอดสดขัดข้องหรือยังไง
มีข่าวด่วนค่ะต้องแทรกข่าวหนึ่งกระทันหัน
อยากเป็นคู่หูฉัน เธอก็ทำข่าวนี้เองสิ
อืม
เธอ
นับถอยหลังสิบวิ เก้า
สองปีก่อน
แปด
ทั่วทั้งเมือง
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ฉันกฤชกร ต่อไปจะขอแทรกข่าวด่วนนะคะ
ผอ.คะ ทำไมคุณไม่ช่วยพูดให้ฉันล่ะ
ก็เขาช่วยหาโฆษณาและสปอนเซอร์รายใหญ่ให้กับสถานีในงานเลี้ยงระดมทุน แล้วงานเลี้ยงปีนี้เราจะต้องระดมเงินได้มากกว่าเดิม เข้าใจไหม
พี่กฤชกรฉันได้ยินว่าวันนี้คุณชายของสั่งสมกรุ๊ปจะมาด้วยตัวเองเลยนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ทุกท่าน ขอประกาศเรื่องหนึ่งนะ ประธานจิรายุสั่งสมเซ็นสัญญากับสถานีเราล่วงหน้าแล้วเขาระบุแค่ว่าจะร่วมงานกับคนคนหนึ่งเท่านั้น คนคนนั้นก็คือ กชกร
ฉันเหรอคะ
กชกรยินดีด้วยนะ
ประธานจิรายุสั่งสมคนนั้นรู้จักฉันเหรอ
ประธานจิรายุมาถึงแล้ว
ขุนพล
น่าเสียดาย จัดการเถอะ
เขายังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง
กชกร เธอมัวยืนนิ่งอยู่ทำไม นี่คือประธานจิรายุ เขาเนี่ยแหละที่บอกว่าจะร่วมงานกับเธอเท่านั้น
กชกรดูเหมือนว่าจะมีความแค้นกับผมนะ
คุณ ประธานจิรายุ
พบกันครั้งแรก ผมชื่อจิรายุสั่งสม
จิรายุสั่งสมหรือขุนพล โลกนี้มีคนที่เหมือนกันขนาดนี้ด้วย
นักข่าวกชกร วันนี้ผมมาที่นี่เพื่อคุณโดยเฉพาะ คุณไม่อยากคุยกับผมเลย
ประธานจิรายุ ฉันสงสัยมากกว่าว่าทำไมคุณถึงเลือกฉัน พวกเราเคยเจอกันมาก่อนเหรอ
เธอว่าไงล่ะ ไงยายสายลับ
คุณคือขุนพล คุณคือขุนพล
อืม หนีทำไมล่ะ ท่าทางตื่นตระหนกของนักข่าวกชกรแบบนี้ ไม่เหมือนในความทรงจำฉันสักนิดเลยนะ
คุณตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ คุณ
ใบหน้าที่สวยขนาดนี้ ปากที่มีชื่อเสียงขนาดนี้ ถ้าเธอส่งเสียงออกมา ก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะ
คิดจะทำอะไรกันแน่
เธอลองทายดูสิ ให้เกียรตินักลงทุนของเธอหน่อย
นักลงทุนเหรอ คุณมาฆ่าฉันไม่ใช่ได้ยังไง
ไม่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  ฉันมาเล่นกับเธอต่างหาก ฉันจะทำให้เธอขอร้อง ให้ฆ่าเธอ ฉันมาเล่นกับเธอ ฉันจะทำให้เธอขอร้อง ให้ฆ่าเธอ
ใจเย็นก่อน ฮัลโหล ไม่ ฉันอยากบอกคุณเรื่องขุนพล
เขาตายแล้ว คดีนี้จบไปแล้ว
ไม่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  เขายังอยู่ ฉันเพิ่งเจอเขา ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ฉัน
ผมบอกว่าเขาตายแล้ว อย่ามาล้อเล่นถ้าไม่มีหลักฐาน โอเคไหม พวกเรายุ่งมาก
หลักฐาน หลักฐาน ในสัญญาต้องมีลายนิ้วมือของเขา ใคร
เฮ้ย
เปรม นายมาได้ยังไงน่ะ
เธอลืมแล้วเหรอว่าวันนี้ครบรอบหนึ่งปีที่เราคบกันก็เลยอยากเซอร์ไพรส์เธอ
ขอโทษนะ ฉันลืมไปเลย
เอาจริงสิกชกร พรุ่งนี้เธอว่างไหม
ฉันต้องไปที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน พิสูจน์ลายนิ้วมือนะ
เรื่องนี้ พรุ่งนี้ฉันไปให้กันแล้วกัน
ทำไมอยู่ๆนายว่างขนาดนี้
เพราะว่า พรุ่งนี้พ่อแม่ฉันอยากเจอเธอ
พวกเขา ไม่ถือสาที่ฉันเป็นเด็กกำพร้าแล้วเหรอ งั้นฉันต้องเตรียมอะไรไปไหม
เธอไม่ต้องเตรียมอะไรเลยแค่ตัวเธอมาก็พอแล้ว
คนสนิทข้างกายตาแก่นั่นจัดการทีละคน
บอสครับ มีคนตรวจสอบลายนิ้วมือของคุณ
เปรม ฉันมาถึงแล้วนะ ทำไมเป็นคุณล่ะ
นักข่าวกชกร ทำไมทุกครั้งที่มีเรื่องที่ทำให้ไม่พอใจ ถึงต้องมีเธอด้วยนะ
เปรม ฉันมาถึงแล้วนะ โทรศัพท์เปรม ทำไมอยู่ที่คุณล่ะ
ฉันสั่งอาหารมาให้เธอ ดูสิ
พรุ่งนี้ฉันไปให้กันแล้วกัน
แว่นตาของเปรม คุณทำอะไรเขา
ฉันว่าเธอคงเสียสติไปแล้ว แม้แต่ต้องพูดกับฉันยังไงก็ทำไม่เป็นแล้วสินะ กล้าตรวจสอบลายนิ้วมือฉัน เธอว่าฉันจะทำอะไรเขาล่ะ
ฉันเป็นคนบอกให้เขาทำเอง อีกอย่าง คุณควรตายไปตั้งนานแล้ว
เธอนี่มันไร้เดียงสาจริงๆนะคิดว่าแค่นี้ จะโค่นฉันได้เหรอทำแบบนี้ยิ่งรู้สึกว่าเธอโง่มาก
ต้องทำไงถึงจะปล่อยเขา
ปล่อยเขาเหรอ งั้นเธอจะยังสืบเรื่องฉันอีกไหม
พอใจหรือยัง
กินมันเข้าไป
บ้าเหรอ
อืม
แน่จริงก็ฆ่าฉันตอนนี้เลยสิ
เธอคิดว่าฉันไม่กล้า
ฆ่าเลย แล้วขนออกนอกประเทศทีละชิ้นอย่าให้เหลืออะไร ไม่งั้น ต่อให้คุณเปลี่ยนตัวตน ก็เป็นหนูข้างถนนเหมือนเดิม
ปล่อยให้เธอตายง่ายๆมันง่ายเกินไปเอาตัวไป
ไป
อยากให้ฉันทำอะไร
มีหนอนบ่อนไส้ เธอไปหาตัวคนนั้นมา
ฉันทำไม่ได้หรอก
หาหนอนบ่อนไส้ให้เจอแล้วฉันจะปล่อยเขา
จะให้ฉันทำยังไง
มันเป็นอะไรกับเธอทำไมเธอถึงยอมทุ่ม หนอนบ่อนไส้ใช้การเรื่องอย่างว่าไม่ได้ฉันอยากให้เธอเข้าไปนอนกับทุกคนทีละคน แล้วก็ออกมาบอกฉันว่าใครที่ทำไม่ได้
น่าไม่อาย
หน้าไม่อายเหรอ นี่ต่างหากหน้าไม่อายเป็นสายให้ตำรวจเป็นเรื่องที่เธอถนัดที่สุดไม่ใช่เหรอ แต่ขอร้องคนก็ต้องมีท่าทีในการขอร้องหน่อย เข้าไปสิ
恐惧又在敲门，他要逼你承认。呜呜呜，他应该别出声，火应该被。
บอสครับ ให้เขาเข้าไปจริงเหรอครับ ข้างในมีแต่พวกหื่นกาม เอาเลยนั่นละใช่โอ้เยี่ยมเลย
เอาเลยเอออย่างนั้นแหละ บังการหน่อยสิ
เออ
ดีอย่างนั้นแหละ
นั่นแหละสุดยอดเลยออกแรงหน่อยสิปะโถมีแรงต่อยไหมเนี่ย
นั่นไม่ใช่กชกรจากสถานีเมืองนาทีเหรอใช่หรือเปล่าฮะ
ในทีวีดูทางการมากแต่ในชีวิตจริงอะเซ็กซี่ขนาดนี้เชียวเหรอ
<laughs> นั่นสิ เฮ้ย พูดกับแกอยู่นะ ที่ จะตอแหลอะไรนักฮะ ทุกคนมาดูนี่หน่อยอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแกเคยทำอะไรมาก่อนจะไปสายตำรวจอีกเหรอหืม
ไอ้พวกสถุนนี่
ดูเหมือนฉันจะประเมินเสน่ห์ของกชกรสูงไป ภาพนี้ไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลย หาหนอนบ่อนไส้ไม่เจอเธอช่วยระบายความโกรธให้กันอย่างดี หรือเธอคุกเข่าขอฉัน ฉันอาจพิจารณา ปล่อยเธอไป
ขุนพล ที่นี่มีคนตบฉัน พวกเขาไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นผู้หญิงของคุณนะ
โถ่ยทุยลูกพี่ของเราชอบเธอเนี่ยนะ
ตอนนี้ล่ะ เชื่อหรือยัง
ลูกพี่
กล้าทำแบบนี้เลย
ไม่ได้หรือไง
ฉันเกลียดการถูกใช้เป็นเครื่องมือ ใช่ มันเป็นผู้หญิงของฉันแต่ฉันเบื่อแล้ว พวกแกเอาไปสิ พวกแกเอาไปสิ
ต่อให้เป็นของเล่นก็ต้องรอคุณเบื่อก่อนถึงจะให้คนอื่นได้ งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน เรามาเล่นเกมกัน ถือซะว่าเป็นเกมบอกลา ถ้าคุณชนะ ฉันจะยอมพวกเขา
ทำไมฉันต้องเล่นกับเธอด้วย
ไม่อยากเล่นเกมบอกลา งั้นก็แสดงว่าไม่อยากเลิก เห็นหรือยัง ลูกพี่พวกนาย ยังไม่เบื่อฉัน
<laughs> ได้สิ เธออยากเล่น ฉันจะเล่นดู ฉันปล่อยให้เธอถ่วงเวลาคิดแผนหาหนอนบ่อนไส้ วางแผนดีๆล่ะ
หนอนบ่อนไส้จะเป็นใครกัน
โอ้โห ยอดเยี่ยมฝีมือ ไม่ธรรมดาเนี่ย
ตาเธอแล้ว
แทงอันนี้ หรือว่าอันนี้
กชกร เธอไม่ชนะหรอก
ไม่ลองจะรู้ได้ยังไง ทำไงดี พวกเขาจ้องตลอด มีวิธีแล้ว
โอ้โห
And we could live for a thousand years. But if I hurt you, I'd make wine from your tears.
โอ้โห
I told you
โอ้โห
that we could fly, 'cause we all have wings. But some of us don't know why.
งั้นฉันเริ่มแล้วนะ